สบายดีพี่น้องทักทายสวัสดีครับบึงกบคือเก่าพี่น้องป้ากบใหญ่เนาะ โอ้ป้ากบพี่น้อง กลบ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  จะพาบรรยากาศมาเบิ่งกบแล้วมันดองมันดองใส่กล้องพี่น้องมันดองใส่กล้อง <laughs> สวยพี่น้อง โอ้โหดองโอ้มันมาตอดกล้องพี่น้องโอ้โหผมบอกพี่น้องมันตอดกล้องพี่น้อง โอ้โหมาเบิ่งกบตอดกล้องนะวันนี้ทุกคน กบกบกบดองใส่กล้องพี่น้อง อือหือ โดดดองแดงดองแดงมาแต่กล้องใหญ่พี่น้องใหญ่แต่มันเริ่ม มันเริ่มหิวบริเดบุ มันมาโดดกล้องโดดแหบกล้องพี่น้องมันเนียมมันเนียมพี่น้อง กบอ่ายังกบอยากออกกล้องพี่น้องมันบอกนี่นะ กบมันเห็นกบมันเห็นกล้องโดดใส่โดดเลย เห็นกล้องมาได้พี่น้อง กบอยากดังดูกบอยากดังดูดิพี่น้องดูดิ มันโดดใส่กล้องดองแดงดองแดงดองแดงอยู่พี่น้อง อ่าบอกอ่าพี่น้องโดดใส่กล้องเออเก๋เก๋เดี๋ยวพี่น้องโดดใส่กล้องเลยเนาะโอ้โห โอ้โดดใส่กล้องโอ้โหโอ้โห โอ้โหเบิ่ง มาเบิ่งกบแยกกันออกกล้องไว้เนาะ ส่วนยอดเลยเรื่องพี่โอ้โหมันโดดใส่กล้องไว้เนาะ เออแปลกเลยพี่น้องกบยังโดดใส่กล้องเลยอยากดังเลยกบ กบอยากถึกป่นหรือไงนี่ฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้ซาด ไอ้ชาติเนี่ย เนี่ยเนี่ย โอ้โหมันคือท้องปุ้งเลยอ่ะ ท้องปุ้งเลยพี่น้องนี่บ้าน นี่นี่ นี่นี่นี่ นี่ โอ้โหโอ้โห กบโดดใส่กล้องพี่น้อง พี่ลึกพี่น้องคนนี้ กบมันอยากดังมันโดดใส่กล้องน้องแดงน้องแดงอยู่นะ โอ้โหโอ้ โอ้พี่น้องโอ้ โหโดดโดด โอ้กบลึกนี่ นี่พี่น้องนี่ ใหญ่พี่น้องลึกใหญ่พี่น้อง โอ้โหโดดใส่กล้องพี่น้องโอ้โห โอ้โห นี่กบมันกระโดดจริงเนาะ พี่น้องเนาะโอ้โห พาไปเบิ่งกบพี่น้องกบโดดใส่กล้อง อันนี้ก็แม่นี่พี่น้องกบคือกัน แต่ว่าเบิ่งว่าอ่างมันสิโดดกับกล้องพี่น้องเนาะ คือมันบ่โดดตนอ่างมันบ่โดดอ่างพี่น้องเฉยอยู่ อ่า อ่างนี่เฉยอยู่พี่น้องบ่โดดอ่างนี่ อ่างนี่โดดใส่กล้องเชียวอ่างนี่ อ่างนี่เฉยอยู่อ่างนี่พี่น้องอ่ะบ่ยะบ่โดดอ่างนี่บ่ดื้อกบอ่าง เออพี่น้อง พาพี่น้องมาชมกบ อยู่ในอ่างมื้อนี้พี่น้อง มันโดดใส่กล้องดองแดงดองแดงดองแดงพี่น้อง นี่ นี่จะเป็นกบน้อยพี่น้อง มันคือกบน้อยพี่น้องนี่ใส่บริใกล้เนาะ พี่น้องกบน้อยตัวละฟันกีบพี่น้องนี่ ไปสนใจติดต่อได้เด้อพี่น้องเด้อตัวละฟันกีบทุกคน นี่พี่น้องโอ้มันนอนแบบสบายเลย นี่พี่น้องนี่ ตัวน้อยพี่น้องตัวนี้เนาะ พี่น้องใครสนใจติดต่อได้ผ่านคอมเมนต์พี่น้อง มีกบน้อยดีตัวนี้พี่น้อง ขายตัวละพันกีบพี่น้อง ขายเป็นลูกกบพี่น้องนี่เนาะนี่พี่น้องนี่ นี่พี่น้องนี่ นี่พี่น้อง ขายตัวละพันตัวนี้พี่น้องเนาะ นี่จะเป็นเป็ดของบัจจิตเองทุกคน หนึ่งสองสามสี่ เซตตัวหนึ่งวะ มีหาโตได้ไปเป็นเป็ดใหญ่นี่บ่เห็นตัวหนึ่งครับ เซตไปหากินน้ำเลยเดี๋ยวหาตัวพุทธ หาอยู่ลุมไม่น้องหาอยู่ลุมเดี๋ยวตัวที่หา ส่วนนี้มันจะมี แปดตัวในสูมพี่น้องค้างไว้ ค้างไว้ในสูมก่อนเนาะเป็ดน้อยเดี๋ยว โอ้โห <laughs> เต็มแต่น้ำหน้ากล้องไปจีพี่น้อง กบมันโดดใส่กันดิ ดองแดงดองแดงดองแดงโดดใส่หน้ากล้องมาจีอาจจะมี กล้องอาจจะมวยหนึ่งพี่น้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายนะพี่น้องเนาะ มันโดดใส่กบโดดใส่พี่น้อง กบโดดใส่นะ ดองแดงดองแดงดองแดงกบโดดใส่กล้อง เป็นนี่เป็นใบพันเออแม่น จะดอนจะดอน เหมือนเดิม เป็นยังจะดอน เป็นนะ ทำอะไร ทำอะไรของคุณ <laughs> สบายดีกล้องเนี่ย เออสบายดีจะดอนสบายดีพี่น้องร้านพี่น้องร้านเนาะอันนี้คือร้าน ร้านคอมพิวเตอร์เอง เห็นยังหนึ่งคนเดียวก็เป็นหนึ่งบ่ เออฮะมึงไม่โม เออมึงคนเดียวเนาะ เก็บภาพบรรยากาศแรงๆมาฝากพี่น้องอ๋อนก นกบินพี่น้องอ๋อ ตอนนี้กำลังสิมืดกำลังสิค่ำฝนฝนคือสิตก ฝนคือสิตกก็ให้ขอให้ตกเลยท้อนะพี่น้องเนาะฮ้อนเลยอากาศ ในยามแรงมาพี่น้อง ที่ที่หอพักแล้วเนาะ ตกให้ในท้อนพี่น้องตกให้ในท้อน ฮ้อนอีหลี ฮ้อนเอาแล้วก็ได้กระเดีย มื้อนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศกบมาฝากพี่น้องเอากบมา อ่า ถ่ายให้เราได้เบิ่งเนาะ เป็นกบที่ว่า บจิตอัน เลี้ยงไว้อยู่ในหอพักนั้นจะเป็นเป็นกบจิตพี่น้องเป็นกบรวม เนาะกบรวม เก็บมาฝากพี่น้องในมื้อนี้นั่นเองพี่น้อง กบอ่างตัวมันกำลังสิใหญ่มันโดดใส่กล้องนะมันขีดเกลือมันนะพี่น้องมันโดดต้องแดงต้องแดงใส่กบ เอ่อใส่กล้องมันจิตแต่ว่าที่จริงบ่ได้เกลือมันพี่น้อง แต่กบตัวหนึ่งอ่ะบ่บ่ญาติเออบ่โดดกล้อง <laughs> บ่ญาติอันอายกล้องบ่โดดใส่กล้องพี่น้องญาติกล้องปุ๊บ แต่กบอีกตัวหนึ่งตัวใหญ่ๆมันบ่อายกล้องนะพี่น้องมันโดดใส่ต้องแดงต้องแดงกันนะพี่น้อง <laughs> เป็นตาเป็นตาญาติไปมาพี่น้อง โดดใส่กล้องนะจะดอนนะ จะดอน คืออินเดียเลยมอยหน่อยเลยคือลูกอินเดียพี่น้องคือลูกพระคือลูกอินเดียเลยนะคือลูกคนอินเดียเลย มืดคึบอยู่พี่น้องอากาศตอนนี้เนาะ คือฝนจะตกเลยเนาะมันบ่จะดอน เห็นยังนะ เห็นยังนะยิ้มแน่ ยิ้ม ยิ้มยิ้ม ลูกน้องชายพี่น้อง มันลินคนเดียวมัน เกะแล้วม่วงปะกินมาบ่กล้วย กินมาบ่กล้วย กินบ่ กินบ่ลุงจะให้ ฮะ กินดูกิน กินจะสิมาได้จังไดเด้อ นั่งถ่ายนี่เด้อ ว่า กล้วยซุปได้กินบ่ กินบ่ ถ้าจะนายยายลุงจะมาให้เด้อ สิไปเอากล้วยให้มาให้ร้านกับพี่น้อง
จะร่ำรวยหรือจะทุกข์จนวะ
ถ้าจะนายหนึ่งเด้อ
ได้เรียกมัน
จะนายสิเอาอัน มะกล้วยมาให้ร้านก่อนพี่น้อง อันนี้ มะกล้วยพร้อมนี่มะกุบมามักม่วงพร้อมเนาะ แต่พอจะปล่อยเด้อ สำหรับคลิปนี้กับผมยังไรพี่น้องเป็นคลิปประจำวัน เว่ากับกบพี่น้อง <laughs> น้องชายว่าน้ำกับเขาบ่ได้ยินซับคิดว่าว่ากับผู้อื่น ก็เลยว่าบ่ได้ยินเพิ่นว่านํพี่น้อง มื้อนี้แม่น ขอมอบขอบใจทุกๆการติดตามชมของพี่น้องเพื่อนสกูสกลตั้งช่อง YouTube บ่าวจิต Channel นะพี่น้องนะ ผู้ยังหลายพี่น้องมื้อนี้มาพามาเบิ่งกบ <laughs> พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง บ๊ายบาย